สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสัก สี่ร้อย ปีเลยนะครับ เพื่อไปถอดรหัสเอกสารโบราณชิ้นหนึ่ง ที่ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือน time machine เลยแหละครับ นี่คือเรื่องราวของพจนานุกรมสยามจีน ที่จะมาปลุกเสียงในอดีตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจารึกเสียงจากอยุธยาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และมันจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง
ชื่อเซียนหลัวก่วนอี้หยู่นะครับ ถ้าแปลแบบตรงๆตัวเลยก็คือ พจนานุกรมหมวดภาษาไทยของสำนักสี่ทิศครับ คนที่ทำก็คือเหล่าอาลักษณ์ของราชสำนักจีนนู่นเลย ในสมัยราชวงศ์หมิง เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับสยามนี่แหละครับ ทั้งเรื่องการทูต การค้าขาย คือเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆในยุคนั้นเลย แล้วทำไมเอกสารชิ้นนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับทำไมเราถึงเชื่อถือมันได้ ก็ต้องย้อนไปดูที่มาที่ไปของคนทำกันสักหน่อยครับ คือต้องบอกว่าสถาบันที่สร้างพจนานุกรมเล่มนี้เนี่ย โอ้โห ประวัติศาสตร์ยาวนานมากครับ ย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราชวงศ์หมิงตั้งซื่ออีกวน หรือสำนักสี่ทิศขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือสถาบันสอนภาษาต่างประเทศของรัฐแห่งแรก ๆ ของโลกเลยนะ คือมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก แล้วพอมาถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็ตรงกับสมัยอยุธยาบ้านเราเป๊ะๆ ถึงได้มีการตั้งแผนกภาษาไทย หรือเสียหลัวกวนขึ้นมา แล้วที่เจ๋งคือมันไม่ได้จบแค่นั้น สถาบันนี้อยู่ยาวมาถึงราชวงศ์ชิงเลยทำให้มีพจนานุกรมหลายเวอร์ชั่น เราเลยเอามาเทียบกันดูวิวัฒนาการของภาษาได้อีกครับ
เอาล่ะครับ มาเริ่มสวมบทนักสืบกันเลย ปริศนาแรกที่เราจะแกะรอยกันเนี่ย เห็นได้ด้วยตาเปล่าๆเลยครับ มันคือลายมือหรือรูปแบบของอักษรไทยในเอกสารนี่แหละ
พอเราเอาตัวอักษรมาดูใกล้ๆนะครับ มันมีจุดที่แปลกมากคือ มันไม่เหมือนอักษรอยุธยาแบบมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกัน ลายเส้นมันกลับดูโค้งๆมนๆ สวยงาม ซึ่งเฮ้ยมันไปละม้ายคล้ายกับอักษรฝักขามของอาณาจักรล้านนาทางเหนือซะอย่างนั้น
นักวิชาการเลยสรุปกันว่า นี่มันคือการฟิวชั่นกันครับ คือโครงสร้างตัวอักษรเนี่ยเป็นแบบอยุธยา แต่สไตล์การเขียนเนี่ยเป็นแบบล้านนาคำถามสำคัญเลยคือ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ เรื่องนี้อาจจะสะท้อนว่า ตอนนั้นอยุธยากับล้านนามีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดมาก หรือคนที่ไปให้ข้อมูลกับอารักษ์จีน อาจจะเป็นคนล้านนา หรือคนที่ถนัดเขียนอักษรฝักขามก็ได้ ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้ว โห เอกสารชิ้นนี้มันลึกซึ้งขึ้นมาทันทีเลย
โอเคครับ จบเรื่องลายเส้นไป ทีนี้แหละครับ เราจะเข้าสู่แก่นของเรื่องกันจริง ๆ เราจะไปตามรอยเสียงที่ซ่อนอยู่ข้างในเอกสารนี้กัน ปัญหาใหญ่เลยของอาลักษณ์จีนก็คือภาษาจีนเนี่ยเขาไม่มีเสียงควบกล้ำซับซ้อนแบบบ้านเราครับ เสียงอย่างปลอในคำว่าปลา หรือกวอในคำว่าความเนี่ยในภาษาจีนไม่มีครับ แล้วเขาจะเขียนเสียงที่ไม่มีในภาษาตัวเองออกมายังไง นี่แหละครับคือความฉลาดของคนสมัยก่อน วิธีแก้ของเขาสุดยอดมากครับ เขาใช้วิธีที่เรียกว่าการแยกพยางค์ คือแทนที่จะพยายามหาตัวอักษรตัวเดียว เขาใช้อักษรจีน สอง ตัวมาผสมกันเพื่อสร้างเสียงควบกล้ำหนึ่งเสียงของไทย อย่างคำว่าปลา เขาก็จะแยกเป็นเสียงตากับเสียงลา แล้วก็หาตัวอักษรจีนที่ออกเสียงว่าปากับลามาเขียนติดกัน พอออกเสียงเร็วๆ ก็จะกลายเป็นปลานั่นเองครับ คำว่าความเขาถอดเสียงเป็นคูวา เพื่อให้ได้เสียงคอวอ ส่วนปลาก็เป็นปลาลาแบบที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ชัดเจนว่าสมัยนั้นเสียงปอลอยังอยู่ครบ พจนานุกรมเล่มนี้ไม่ได้บอกเราแค่เรื่องเสียงนะครับ มันยังเล่าเรื่องสังคมและวัฒนธรรมของอยุธยาให้เราฟังได้อีกด้วย แค่จากการเลือกใช้คำศัพท์ของเขา ดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดมากคำว่าดินเนี่ยเป็นคำธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ในพจนานุกรมเล่มนี้ เขาไม่ใช้คำว่าดินครับ เขาเลือกใช้คำว่าธรณี ที่เป็นคำราชาศัพท์มาจากสันสกฤต นี่มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่าคนสยามที่ให้ข้อมูลเนี่ย เขาตั้งใจจะ present ภาพลักษณ์ของราชสำนักอยุธยาให้ดูสูงส่ง ดูยิ่งใหญ่ ในสายตาของราชสำนักจีนนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำยืมจากบาลีสันสกฤตอีกเยอะแยะเลยครับ เช่นคำว่าเทวดา ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของศาสนาและความเชื่อจากอินเดีย ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมและภาษาของอยุธยา จนกลายเป็นคำศัพท์มาตรฐานที่ชาวต่างชาติที่มาติดต่อเนี่ยต้องเรียนรู้เพื่อที่จะทำความเข้าใจวัฒนธรรมของเรานั่นเอง ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในเอกสารนี้ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจซ่อนอยู่อีกเพียบเลย อย่างเช่น เราเจอหลักฐานว่าเสียงบอบางตัวในสมัยก่อน ปัจจุบันมันกลายเป็นเสียงมอไปแล้ว หรือร่องรอยของเสียงก้องไม่ก้องที่สมัยนี้เราไม่ได้แยกแล้ว และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการใช้วรรณยุกต์ที่ยังไม่สม่ำเสมอครับ มันโชว์ให้เห็นเลยว่า ระบบการเขียนภาษาไทยตอนนั้นยังไม่นิ่ง ยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา พอมาถึงตรงเนี้ยเราจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า การแกะรอยจากเอกสารโบราณแค่ชิ้นเดียวเนี่ย มันให้ข้อมูลที่สำคัญมากๆ กับการเข้าใจประวัติศาสตร์ของเราได้ขนาดไหน ถ้าจะให้สรุปบทเรียนจากพจนานุกรมเล่มนี้นะครับ ข้อแรกเลยคือ ภาษาไทยสมัยอยุธยามีเสียงที่ซับซ้อนกว่าที่เราพูดกันทุกวันนี้เยอะ ข้อ สอง ต้องยอมรับเลยว่าวิธีถอดเสียงของอาหลักจีนเนี่ยเป็นระบบและเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ น่าทึ่งจริง ๆ และข้อ สาม เอกสารชิ้นนี้ก็เป็นเหมือนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ยืนยันความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างสยามกับจีนได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเสียนลัวกวนอี้อยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ list คำศัพท์ธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญจริง ๆ ที่ไขประตูพาเราย้อนกลับไปฟังวิวัฒนาการของภาษาไทยด้วยหูของเราเอง และเรื่องทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า แล้วมันยังมีเอกสารแบบนี้อีกกี่ชิ้นที่ยังหลับไหลอยู่ รอให้ใครสักคนไปค้นพบ แล้วปลุกมันขึ้นมาเล่าเรื่องราวในอดีตให้เราฟังอีกครั้ง